เบื้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
เบื้องบนสั่งมาแล้ว เบื้องบนสั่งมาแล้วว่าอ่าให้ลบคลิปด่วน
อ๋อติ
บางบางพอดีที่พี่สักนอนเมื่อกี้นี่
อ๋อสั่งให้ลบคลิปด่วน
ครับ โอ้โทรมาเลยครับ
เจ๊
โทรมาเลยว่าให้ให้ลบด่วน
เจ๊
ด่วนเลย
อ๋อ
ครับตกใจเลยฮอดดีทวีศักดิ์อะโอ้จักสิว่าจั่งใดจำเป็นแล้วก็ต้องติดตามที่ช่องฮอดดีทวีศักดิ์แล้วกันนะครับเดี๋ยวสิไปเว้าสู่ฟังโอ้ยอยู่นี่บ่ได้เขาเจ้าสิเปิดไปนี่
อ๋อเข้าไปเบิ่ง เจ้าสิลบบ่บัดนี้ เอ้า
นะ
สิลบบ่
ก็ฮอดดีทวีศักดิ์อะจำเป็นก็ต้องบ่ลบครับผมครับ
<laughs>
กำลังไหลดีเลยครับตอนนี้ครับฉ่ำเลยครับ
ตอนนี้วิวเท่าไหร่แล้วคะ
อ๋อ ๆ ๆ
ฮะ
คลิปนั้น
เบิ่งล่าสุดก็แปดหมื่นนิดๆเลยครับผม
อ๋อคลิปที่เป็นประเด็นเนาะ
อืม
โอ้โฮนี่ประเด็นเปิดเข้าไปนี่แม่น
ประเด็น
คนชมเลย
อีหลีแล้วลงอีหลี
คนชมหลายแม่นบ่
แม่นแล้วลงจริงๆคนชมฉ่ำเลยครับดีทวีศักดิ์ยิ้มเลยนั่งยิ้มเบ้ยนอนก็บ่หลับเดะทีแรกอะนอนก็หลับนี่แหละเป็นเป็นแบบว่าจะจะสิ้นปีแล้วครับทุกคนเป็นคำอวยพรที่แบบดูดีมากๆครับพอดีทวีศักดิ์รู้สึกดีบักคักเลยเนี่ยครับจั่งใดก็ฝากติดตามฮอดดีทวีศักดิ์ด้วยเด้อครับเด้อ
อ๋อ อืม <chuckles> เจ๊ อา อา
โอ๊ย <laughs>
<chuckles>
จั่งใดก็อย่าฟ้าวอาจถิ่มอย่าฟ้าวป๋าฮอดดีทวีศักดิ์นะครับเด้ออยู่ในวงการนี่ก็บ่ทันโดนเข้ามาในอั่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงอั่นนี่ปีที่สามนะครับโอ้จักกล้องใดยืนอยู่ทางเดียวกันนี่นะเนาะ
เออๆ ๆ ๆ ๆๆ
เออมันจั่ง
ปีที่สามแม่นติแล้ว
ปีสามนะครับผม
อ๋อ เจ้าคือส่งดู
อันนี้ข่าวที่ว่าฮอดดีทวีศักดิ์ลงจากเวทีสาวน้อยจริงๆไหมก็จริงครับ
ลงจริง
จริงครับ เอิ้นไผล่ะเอิ้นอ้ายติน้องคะนั่น
อ๋อ <chuckles> เพิ่นเอิ้นคนมาส่งอาหาร
เออติว่าเอิ้นฮอดดีดีใจเบิดแหมน้องคะพะนะ
<chuckles>
นี่ล่ะพี่น้อง
มีคนเอิ้นน้องอยู่ติเอ้า
เขาไปติดตามคอนเทนต์
โอ้ดีเดะคอนเทนต์นี่
หน้าช่องครับพี่น้อง
แม่นครับดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปชี้แจงอยู่สำหรับอันอ่าเบื้องบนที่เพิ่นบอกให้ลบคลิปเนาะเดี๋ยวฮอดดีทวีศักดิ์สิเฮ็ดคอนเทนต์อยู่ครับผมเรื่องจริงครับ
อันนี้เรื่องอันเรื่องจริงติหนิ เรื่องจริงเหรออ๋อ
เดี๋ยวนี่แหละไปไปงานนี่แหละจะนั่งแบบคุยจริงเป็นจริงเป็นจังเลยก่อนจะลบคลิปอะบอกง่ายซะ
อ๋อ อ๋อ ก่อนจะลบ
ครับจะลบหรือไม่ลบเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นดุลพินิจอีกทีนะครับเดี๋ยวเคลียร์อีกก่อนที่เลขคือหัวสูอ้ายจริงจังเลยเดะนี่จริงจังบักคักเดะนี่เวลาผู้จัดการ
เจ๊
เนี่ยพี่น้อง
มื้อ
ประเด็นหน้าช่องโอ๊ย
มื้อนี้เราอยู่ไสนี่ครับนี่
อยู่ที่
พิกัดงานเรามื้อนี้
พิบูลมังสาหาร
ที่บูนมังสาหารจังหวัดอุบลนะครับมื้อแลงม่วนซื่นโฮเซลกับทีมงานอ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
<unintelligible>
เต็มโชว์เต็มวงคือเก่าคือเดิมแล้วก็มื้อแลงคนที่เป็นข่าวอะที่ในช่องเฮาดีกลับมาเด้มื้อแลง
แม่นบ่ อ๋อฮอดดี้เข็ม
ครับ
อืม
มาเป็นงานสุดท้ายของวันนี้
งานสุดท้าย
งานสุดท้ายของวันนี้
ของวันนี้
แล้วก็มื้ออื่นก็อีกต่างหาก
อ๋อ
คนละกันคนละมื้อกัน
<laughs>
เอาก็แม่นอีหลีเนาะมื้อนี้มันมีมื้อเดียวแหมก็งานสุดท้ายของมื้อนี้แหม
เออ
อ้ายจะ จะคอมเมนต์ในคลิปนั้น
ฮะ
จะคอมเมนต์
มันบ่แม่นสองสามร้อยนี่ติฮึ
สองสามร้อยพู้นเดะพี่น้องในคอมเมนต์
ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือเป็นเอกฉันท์ครับ
อ๋อ อา
ชมฮอดดี้เป็นเอกฉันท์เลย
แล้วก็วิวก็ประมาณ
ชมว่า ครีเอต ยอดเยี่ยมเหรอ?
อีกนิดหนึ่งจะแสนวิวแล้วค่ะพี่น้อง
ครับใกล้แล้วผมว่าอีกบ่เกินสองทุ่มเข้าฮอด <laughs>
<chuckles>
ครับผมขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามาติดตามฮอดดีทวีศักดิ์เนาะครับ ทุกคนก็สิรู้จักว่าฮอดดีทวีศักดิ์เป็นจั่งซี้ล่ะจั่งซี้ล่ะครับ แล้วก็สิเป็นจั่งซี้อีกคือเก่าล่ะครับ
จั่งซี้จั่งซี้
ตลอดไปเพราะว่า
จั่งซี้ติ
บ้าดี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 หลายดีหลายขอบคุณหลาย ๆ ครับผม
แล้วมีอีก คอ ไอ้ คอมเมนต์ในไลฟ์สดป๋อมแป๋มแหม ว่า
ครับ
รอคอนเทนต์
รอคอนเทนต์ อ๋อ บอสโจเพิ่นบอกผมแหมจั่งใดจั่งว่าบอสโจจะลงจากสาวน้อย
เออ
ให้ไปทำคอนเทนต์ เพิ่นให้โจทย์มาเดะนี่พอดีทวีศักดิ์แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันพี่คนที่คอมเมนต์นั่นเจ้ารับผิดชอบช่วยผมคันเกิดหยังขึ้นเจ้ารับผิดชอบช่วยผมเลยบอสโจยมนินทร์จะลงจากสาวน้อยเพิ่นว่า เอาจัดไปครับผม โอ้ยเสียงตายก็ดีบ่มีอีกแล้วสุดยอดครับ
คอนเทนต์เสี่ยงตาย
ครับ แต่ว่ามันอ่าคอนเทนต์นี้มันเคยเกิดมาแล้ว ปีกายนี่ล่ะ
อืม
ช่วงเวลานี่ล่ะ
ต้องรอสิสิ้นปีนี้ติ
บ่ายโมงพระเอกวัดศิวดลออกแน่นอนพะนะ
อืม
ออกแน่นอนพระเอกวัดศิวดลบ่ายพระเอกวัดศิวดลบอกว่าออกแน่นอนบ่ายโมงครับ มันมันก็เลยไปซ้ำกัน
จัก จักวิวอ้าย
แสนกว่าครับแสนหาแ
แสนกว่า
เอออ๋อ
สนกว่า
ห้า
ปีกายนี่
ออกนี่ออกไปสิออกฉาก
บ่ครับเรียกออกครับบ่ายโมงมันเลขออกพอดี
ออกไหม อ๋อ <chuckles> ไม่ออก
เพิ่นก็เลยบอกสู่ผมฟังว่าออกแน่นอน ผมก็เลยไปเขียนหัวข้อคลิปว่า
อ๋อ
พระเอกวัดบอกออกแน่นอนบ่ายโมงแม่นบ่ายๆช่วง
บ่ายโมง
อ๋อ
บ่ายๆนะออกอีหลีแต่ว่าจักออกตัวใด
ฉ่ำฉ่ำบ่คลิปนั้นอ้าย
ทำคือกันครับบ่ต่างกันเลย
<chuckles>
โอ้ยตายซื่อๆเขาเจ้าก็มีคนบอกว่าจะเลิกติดตามแล้วไม่ดูแล้วคลิปพอดีทวีศักดิ์
อ๋อ
อ่าคนติดตามเมื่อเช้านี้มันแสนสามพี่น้องเอ้ยตกตื่นขึ้นมาตกใจเลย ไปอ่านคอมเมนต์ก็เลยเข้าไปเบิ่งอั่นคนที่ติดตาม
เลิก
ครับ เพิ่มขึ้นประมาณห้าร้อยคนนี่แหละที่ติดตาม
อ๋อ <chuckles> อ๋อ จะเลิกติดตาม
ขอบคุณหลาย ๆที่เข้ามาติดตามพอดีทวีศักดิ์ครับผม
บอกว่าจะเลิกติดตาม
ครับ
แต่ว่าคนเพิ่มขึ้นติ
บ่ผู้เพิ่นเลิกเพิ่นเพิ่นเลิกเพิ่นก็เลิกอยู่ครับ
แต่ว่าผู้เพิ่นมักเพิ่นก็กด
อืม
ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็กดคือเก่า
อืม
ครับบ่เป็นหยังดอก
เพราะว่าเพิ่นก็รอ รอคอนเทนต์นั้นบอสโจลงจากสาวน้อยอยู่
ครับ นานาติดตามรอคอนเทนต์บอสโจลงจากสาวน้อยครับ เดี๋ยวให้ฮอดดี้ทำใจก่อนเด้ว่าพร้อมอีหลีบ่ เนี่ยพร้อมที่จะเจอแรงปะทะไหมพร้อมที่จะเจอคลื่นลูกใหญ่ไหมเนาะเพราะว่าฮอดดี้ทวีศักดิ์มันไอเดียมาแล้วหมุนแล้วตอนนี้
อ๋อ
มาแล้ว
หัว ครีเอต เริ่มแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ ผมแคปหน้าจอพี่คนที่บอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอรับผิดชอบร่วมกันสองคน เอาโอเคครับพี่น้องเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม
อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็
เอา
โอเคเหรอติเออๆๆโอเคเจอกัน
โอเคเหรอโอเคเหรอโอเควัน
เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผม
นี่เป็น
ขอบคุณพี่ฮอดดี้มาก ๆ นะคะที่ให้ข่าว
ครับ
สวัสดีครับ
อ่าขอบคุณ
อิหยัง
อย่าลืมนะครับ งานประกวดงัวนะครับ ผม ประกวดงัวงาม งานประกวดงัวงามครับ ผมพี่น้องครับก็สิมีนางเอกเข้ามาไปประกวดอยู่
อันนี้เด้
ฮะไอ้โว้ยอันนี้เพิ่นพลาดไปแล้ว มันมีอยู่ที่ฮิปโปแถวบ้านเฮางานประกวด
<laughs>
บ่มีบ่มีบ่มีสิลงมีแก่นเท่านั้น
ว่าเอาแล้วสิลงมิดแกน
อืม
อันมิดแกนก็มีครับแต่ว่าขันผิดหวังจากมิดแกนเพิ่นว่าสิไปประกวดประกวดง่วงงาม
ประกวดง่วงอะ
ส่วนส่วนนางเอกเขา
พรุ่งนี้เจอกันสีเมืองใหม่
ครับผม
เจอกันสี
อันคุณลักษณะการการที่สิเป็นอันนางเอกประกวดง่วงงามนี่มันมึงบ่อยากมามึงมึงนั่นเห็นบ่
ลือสนั่นฮอตดี้ทวีศักดิ์
โอเค
ผู้หญิงอุ้มหมาติ
ลงจากสาวน้อยลำเพลินโชว์
หมู
พอดีลงจากสาวน้อยแล้วเพื่อนโซ่แล้วเด้อ
ลงลงมื้อเช้านี่ประมาณหกโมงเช้าครับ
เสากะลงเด้
ครับ
ลงจากเวที
หลังจากที่เขาเจ้าแทดแทดแล้วแล้วกันพระเอกชอบธนชัยว่าลาพี่น้องโอกาสหน้าพอกันไหมปุ๊บก็นั่นแหละครับหลังจากนั้นก็ลงเลยลงหลายคนดิ พระ
ลงเบิด
พระเอกท็อปก็ลง พี่นาโนพระเอกท็อปก็ลงข่อยลงโอ้ข่อยบอกโจว่าท่านว่าหัน รวมกันลงทั้งหมดเลย ป๊าด
นี่แล้วจะถือเบื้องบนนี่ดีมัน
แม่นเบื้องบนนี่ดิ เฮ้ยไปอยู่หันเนาะแค่จะมั่งเล็กมั่งครั้งก็ตกเสียงหัวตัวเนาะก็ลงตัวเนาะ อันหนึ่งหลอดไฟตกเสียงหัวเฮียงเลย
ค่ะพี่น้องคะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วคนของมึง สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้
มาไล่น้องเพชรเด้อ
ครับ เพิ่นชื่อว่างไหนผู้นี้ลืมถามเพิ่น
พี่สดชื่น
โอ้พี่สดชื่นครับ
ประตูห้องพักเป็นตาย้านแท้ ก็ยังว่า
มันเป็นวินเทจนะครับทุกคน เป็นวินเทจเดี๋ยวเขาอย่าไปคิดตรงสั่นครับ
ทัวร์ก็รีบเกิน
โบโบเป็นอย่างนี้ถ้าไม่ถ้าไม่เป็นแบบนี้
แม่ว่ามื้อคืนไปกินข้าวบ้านพ่อน้องขิมเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวไว้หลายเขาเจ้าสิเปิดเรือนให้นอนแม่นบ่คะแม่
ผู้ใดเกาะผู้ใดเกาะ
พ่อน้องขิม
น้องคิม
อยู่ศรีเมืองใหม่
บ้านบ้านเราอยู่หันติ
แม่น
เอาเขาไปเล่นอยู่สีเมืองใหม่ติมื้ออื่น
แม่นบ่ฮึค่ะแม่ แม่น
แม่น
เอา
หวีหวีหัวคนแล้วก็มาหวีหมาค่ะพี่น้องค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้ว ปีที่แล้วของพระเอกวัดศิวดล
แม่นคลิปคลิปเนี่ย
คนเบิ่งแสนสอง
แสนกว่าแม่นแต่ว่าแสนเท่าใดแสนสี่ถึงแสนห้า
แสน
น้องก้อยได้ห้องหรือยังคะ
เราเรานอนตื่นไป
พี่ก้อยได้แล้วค่ะน่าจะอาบน้ำอยู่ค่ะ
อันนี้รถเราจอดอยู่นะ
กำลังอาบน้ำพี่น้อง
ฟิล์ม
พรุ่งนี้ไปกินข้าวบ้านพ่อน้องขิมนะคะไปนอนพุ่นด้วย
ป้าเฮา เอารถออกมาอวย
ป่ะเราพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไปงานบัดนี้
ตอนนี้เด้
มันจะเข้า
ต้องต้องไป
ตอนนี้
งานบ่ได้
เคลียร์ประเด็นนี้ก่อน
ตอนนี้หิวข้าวแล้วอ้าย
ต้อง
เมนู
กินข้าว
พี่ฮอดดี้ก็
ตามแจ้ง
แล้ว
สิฟ้าว
เมนูหลายแรง
เคลียร์ประเด็นเบื้องบนก่อน
เดี๋ยวล่ะไปแจ้งพี่ๆกันว่ามีเมนูหยังแหน่
โฆษณาไว้ปานนี้บ่มีคนเบิ่งข่อยเด้อ เบื้องบนข่อย อีหลี โฆษณาไว้ปานนี้
เกิดมันมีความสุขมากนะคะ
ทุกคนไม่ต้องจ่ายค่าข้าวนะคะ เพราะว่าหม่ามี้เลี้ยงค่ะเมื่อเช้า
ขอบคุณหม่ามี้มากนะคะ
กำลังจะโอนนี่นี่กำลังจะโอนนี่นี่ โอ้ยขอบคุณหมามีนะครับโอ้ยขอบคุณหลายๆครับผม
<laughs> กำลังจะโอนกำลังจัด <laughs>
คือดอกพะยฮอด
ทานกันแล้วเด้
โอ้ยมาจอยคักเห็นเนาะ
ทานกันแล้ว
จอยลงจอยลงพี่น้องครับ จอยลงจอยลง
มีแต่ผู้ว่าหนูกับพ่อฮอดดีเป็นอ้ายกับน้องกันอีหลี หน้าคือกัน
เป็นคือยังฟีลเรียกเข้าใจบ่เป็นคือยังฟีลแบบ เหมือนเหมือนลดหุ่นเหมือนจั่งซี้บ่ที่จริงบ่แม่นเดะอีอีหลีอดอยากปากแห้งคักอีหลีช่วงนี้ อีหลี สิว่าจั่งใดล่ะ
แม่เป็นตาลีโตนเนาะ <chuckles>
บ่อั่นตอนอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นพีขึ้นไหมพีขึ้นจนว่าได้เอาชุดออกตอนนี้ได้เอาเข้า
แล้วก็ขอบคุณหม่ามี้นะคะหม่ามี้เป็นสปอนเซอร์ไลฟ์ อ่า เปิด
ใช้กลุ่มเปิดกลุ่มปิด
เปิดอิหยังเกาะแม่ ของค่ายอ้อน่ะ
โอ
หนัง หนั
้
เปิดกอง
งหนัง
เปิดกองหนังคายอ้อ
แม่นค่ะ
เพิ่นสิถ่ายเพิ่นสิถ่ายผมก็รอติดตามคือกันครับ
หมื่นห้า โอนให้พ่อโจเรียบร้อยแล้วค่ะ ปอมแปมโอนไปเรียบร้อยนะคะ
เอาค่ะพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
มันมีฝาก ไลฟ์สดวงสองก็บ่ทันได้ไลฟ์ค่ะพี่น้องค่ะ
ฝากไป
สะสมไว้
คอมเมนต์ให้กำลังใจ
เดี๋ยววันไหน
ฮอตดีหลายๆ
ครับ
เวลา
ด้วยค่ะพี่น้อง
คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันได้เด้อครับเด้อ
เวลาได้นะคะ ทีม อ่า ตอนนั้นแม่แม่แม่ระบุ